ทิ้ง บุญทิ้งจะคลอดแล้วทุกคน วันนี้มาทันพ่อมาทันอุ้ยขาออกมาแล้ว บุญทิ้งจะคลอดแล้วเหรอ บุญทิ้งมานี้ไหมลูกมาน้ำเดินแล้ว ทิ้งจ้าทิ้งคนเก่งทิ้งคนเก่ง พ่อก็เตรียมอุปกรณ์มา <laughs> ไป ไปตรงนี้ไหมลูกมาพ่อปูผ้าให้ไหม บุญทิ้งจะคลอดแล้วขาออกมาแล้วแต่ไม่ถ่ายดีกว่าเดี๋ยวโดนความรุนแรง <laughs> มาลูกมามาลูกมา ไปลูกไป พ่อปูผ้าให้ไป อ่านอนเบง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  นอนเบงอืด อืด ช่วยกันลุ้นทุกคนเร็ว เอาแบ่งลูกแบ่ง อืดอืดเอาแบ่งลูกแบ่งอืด อืดตัวใหญ่เหรอ อืด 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 อืดลูกอืดคนก็เบ่งอยู่แม่จะให้ลูกได้ไงล่ะคนเบ่งอยู่ อืดลูกอืด อืดเดี๋ยวพ่อไปเอาผ้าก่อนพ่อไปเอาผ้าก่อน